สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีวะ วันนี้น้องควานจะมาป้อนออเดอร์ของคุณแม่นะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่ท่านเมตตาป้อนผลไม้นะคะปิดร้านให้แม่วงเดือนนะคะ น้องควานลงไลฟ์ก่อนนะคะ คุณแม่โทรมาหลังไมค์นะคะ บอกว่าป้อนได้เลย เดี๋ยวคุณแม่ปิดให้นะคะสิบสองตะกร้านะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุขนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ คุณแม่ค่ะ ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุณแม่และก็ครอบครัวของคุณแม่ให้ปลอดภัยนะคะ คุณแม่ขา อ่ามีโชคมีลาภปังๆ ธุรกิจของคุณแม่ก็ขอให้ปังๆนะคะร่ำร่ำรวยๆค่ะ คุณแม่ขาเอาป้อนเลยเอาเอาเข่งมาลูก ยิปโซเดี๋ยวเอาใส่เข่งนะคะ ให้สองสาวนะคะ คุณแม่ขากล้องอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ ให้วงเดือนกับอ่าพี่เมย์นะคะ
โมโมเมจะกินนี่
ให้ให้แม่วงเดือนเยอะกว่าก็ได้เพราะว่าพี่เมย์เขากินกล้วยได้ไม่ค่อยเยอะนะคะเขาเขาจะเอาไปถูตัวนะคะ
สอง
คุณแม่ขา
สี่ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ
หกค่ะ
น้องควานเก็บร้านแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ผลไม้ใหม่นะคะ คุณแม่ขาคุณแม่บอกว่าไม่ต้องไลฟ์ก็ได้นะคะ น้องควานก็
แปด
อยากอ่าลงคลิปขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่ท่านเมตตานะคะอ่า ช่องเล็กๆนะคะ ของน้องควานมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณแม่คะ
สิบ
ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ
สองค่ะ
ค่ะสิบสองตะกร้านะคะ ให้แม่วงเดือน ให้แม่วงเดือนก่อนลูกขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ยกไหวไหม
ไหวไหวไหว
อ่ะให้แม่วงเดือนกินเลยลูก วางเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณค่ะ กล้องกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เอาให้แม่ให้ให้พี่เมย์มา เดี๋ยวให้พี่เมย์ด้วยนะคะ ได้ไหม อ่ะหนูว่าง อ่ะวาง อึ๊บอ่า ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ้านะคะ ให้สองสาวได้ทานแล้วนะคะ กล้องหนูก็มืดๆหน่อยนะคะแม่แม่ อืมได้ทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าคุณแม่ท่านแบบ วันนี้ก็ออเดอร์เปิดร้านให้นะคะ คุณแม่ แล้วยังมาปิดร้านให้อีกนะคะ โอ้ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ คุณแม่ขา สองสาวก็ได้ทานนะคะ พี่เมย์ก็ได้ทานด้วยนะคะ วันนี้เหงาหงอยมากๆเลย <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่ขา เดี๋ยวพี่เมย์ พี่เมย์กลัวแม่วงเดือนแย่งบอกพี่เมย์ดู พี่เมย์อยู่ศูนย์ก็ได้กินกล้วยด้วยนะคะแม่แม่ พี่เมย์ไม่ได้เปิดตลาดเหมือนแม่วงเดือนนะคะแม่วงเดือนนี่เปิดตลาดนะคะแต่พรุ่งนี้น้องควานไม่ได้มาเปิดไลฟ์นะคะแม่แม่คะอ่าไม่ได้มาเปิดตลาดนะคะแต่อาจจะไลฟ์แม่วงเดือนให้แม่แม่ได้ชมอยู่นะคะแม่แม่คะ อร่อยเลยนะคะสองสาว เสียงสวรรค์เลยนะคะ เก็บร้านเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ท่านโทรเข้ามาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่คะ คุณแม่ท่านใจดีมากๆเลยนะคะใจดีใจบุญใจดีมากๆนะคะ ท่านเมตตาโดยตลอดเลยนะคะคุณแม่ อร่อยไหมเมเมเมกักตุนเอาไว้ กลัววงเดือนมาแย่งนะคะวงเดือนชอบมาแย่งน้อง เดี๋ยวสองสาวทานเสร็จน้องควานก็จะลงไลฟ์นะคะแม่แม่ค่ะ อร่อยไหมพี่เมย์ อร่อยค่ะพี่เมย์นี่พุงตึงเลยนะคะ พุงกลางเลยพี่เมย์ <laughs> วงเดือนก็กินแบบใจเย็นนะคะอร่อย วันนี้เน้นแบบเน้นกล้วยนะคะแม่แม่ อ่ายังไงก็ขอให้แม่แม่นอนหลับฝันดีนะคะแม่แม่ค่ะก็ถือโอกาสส่งแม่แม่เข้านอนเลยนะคะนอนหลับฝันดีนะคะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านนะคะแม่แม่ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะแม่แม่ค่ะ ฝากช่องเล็กๆนะคะช่องพังแม่วงเดือนนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะพี่เมย์ พี่เมย์เอาไปแล้วเอากล้วยไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะแม่แม่ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยคุณแม่คะวงเดือนอิ่มแล้วจะมาดูเข่งน้องแล้วเด้อบัดนี้ ของน้องมีไหมหมดยัง อ่ะเดี๋ยวน้องควานก็จะส่งสองสาวเข้านอนเลยนะคะแม่แม่เดี๋ยวน้องควานก็จะกลับบ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะแม่แม่ค่ะดูออนออดออนกัน เจอกันไลฟ์หน้านะคะไลฟ์นี้น้องควานอุ้ยพี่เมย์เก่งจังเลย เมย์ขอบคุณค่ะ โอ้ยเมย์มามาเฮ้ยขอบคุณค่ะพี่เมย์ทำไมเก่งจังเลยอะเมย์ อุ้ยน่ารักแม่แม่ดูเก็บตะกร้าแบบไม่ต้องสั่งด้วยนะ น่ารักมากๆเลยพี่เมย์จ๋า <laughs> ตัดภาพมาที่แม่วงเดือนฉันเก็บไม่เป็นนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะแม่แม่นะคะนี่ สองสาวพี่เมย์กับแม่วงเดือนนะคะลาไปก่อนนะคะแม่ขาเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบาย